เดี๋ยวผมจะมีอะไรมาถาม ชื่อฝ้ายปุยฝ้ายนะครับเอาทั้งสองโหลด <laughs> เอื้อนยากหลายเอื้อนปุย เอื้อนซื่อเอื้อนปุยเอื้อนยาวๆเอื้อนปุยฝ้ายเพิ่นว่า ถามนะครับเนาะมีนกอยู่มือมีนกอยู่ มีนกอยู่ล้านก็โต เฮ้ยมีนกอยู่แสนโตซะมันหลายผลล้านโต ยืนอยู่หน้า ยืนอยู่หน้าเหว ก็ได้สีตกลงไป ตกตกลงไปจากเหวเอา
ตัวไหนอะ
ตัวใดสิตกลงไปจากเหว
ตัวแรก
ฮะ
ตัวแรก
เป็นหยัง มันเป็นหยังมันคือตัวตัวแรก
ก็อยู่ก่อนเพื่อน
บ่แมน มีแสนโตหุ่นเด้ เอาเอาเอาคือติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบบ่ถือกน้องคนนั้นตอบถือกไว้นั่นใส่ล่ะ ร้านข่อยไปใส่ล่ะโอ้ไปล่ะ <laughs> เมื่อเดียว เอาเอา ตัวใดตัวใด เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องคนนั้นตอบก็ได้ใส่ไปใส่บู้บัน เขาเสลยเสลยเสลยฟ้าเสลย ตัวที่มืนมันมืนลงมันก็ตกลงไป <laughs> เอามันมืนเด้ ตัวที่มืนมันกับมืนลงมันก็ตกลงไป
โอเค
กับอีกตัวหนึ่งมันอยู่ใส่เอามันนี่ไปสองตัวตก ฮะ มีแสนตัวหุ่นเอา ฮะ มีมีแสนตัวมีแสนตัว ฮะ
พันหรือเปล่า
ผิดครับ ตัวที่เก้า มันก้าวไปก็ตกกันตัวตกเหี่ยวนะฮึบเลย
ยอมแพ้แล้วค่ะ
ยอมแพ้แล้วว่าโอ้ อยู่ใกล้ๆอันนี้เอง บ้านนี้อย่างนอกบ้านบ้าน
บ้านหมูมัน
ไม่ใช่ไม่โทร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 
ใช่ไหม หมู หมูอะไร หมูม่น
หมูมนหมูมนมน
หมูหม่น
มน
หมูม่น
อำเภอเสี่ยงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นว่า จังหวัดนี้มีเงินหลายนะครับร้อยเอ็ด
แอล เอ
แอล เอ โอ
มาไกลค่ะ มาจาก แอล
มาจาก
เอเลยค่ะ
แอล เอเพิ่นว่า แอล เอ ก็ร้อยเอ็ดนั่นล่ะครับผม
อ่า น้องๆจากร้อยเอ็ดเขตหนึ่งก็คงจะพร้อมแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับร้อยเอ็ดเขตหนึ่งครับผม
พี่น้องเอ้ย ชาติไทยยังโจโกน้อมนะโมพุทธศาสตร์ ภูมิพลพระบาทไทยก็ยังกลุ่มหมู่ประชา เฮามาสาธุการก้มกราบบังคมถวายท่าน ต้านยาบ้าให้เกี้ยงถวายท่านอีพ่อหลวง นายกเฮารัฐบาลเพิ่นเปิดกว้างกำจัดบ่วงความเจริญ เชิญมาร่วมกำลังใจให้ไล่หนีซุ้มยาบ้า ทำความดีไปนาลูกหลานใหญ่ขึ้นมาสิฮู้โทษเห็นค่า ให้ยาบ้ามอดเมียนให้ไทยรุ่งหุงเจริญพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ด ประตูเมืองงาม เรื่องน้ำพระสูงใหญ่ ผาไม้สาเกต บุญพเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามนายนบึงพลานชัย เขตกวางไก่ทงกุลา โลกลือชาข่าวหอมมะลิ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูง ที่ท่านรับชมรับฟังเมื่อตะกี้มา เป็นบท เป็นวงโปงลางของโรงเรียนบ้านหมูม้น อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด บรรเลงจบลงโดยการเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไล่เปิดวง ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปดังนี้คือ ลายสาวค่อยอาย ลายเตยสามจังหวะ ลายบายสีสู่ขวัญ ลายแมงภูตอมดอก ลายลำเพลิน จบการแสดงทางหาไล่แล้ว วงดนตรีพื้นเมืองจากโรงเรียนบ้านหมูม้น ขอกราบลาท่านคณะกรรมการ หวังว่าโอกาสหน้าคงได้พบกันอีก เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ มาเถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมาเบื้องขวานางใส่ลายเบื้องซ้ายนางเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดแพรวขวัญมาแล้วมาสู่ที่ลม เกศเจ้าหอมลอยลมพัดอื้อชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพร
เจ้าอย่าคลาย ยามแดดสายเจ้าอย่าคลา อยู่ที่ไหนจุงมารัดได้ชัยยาว่าของผ้าแพ้กระเจ้า มา เถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ดินแดนใด หรือฟ้าฟ้าไกล ขอให้มาเฮือนเฮา จงอย่าคิดอะไรชูเก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จากตรง หมอกนำค้างพลางพรม ขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญมาทัดพวงพยอม ทาน้ำหอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ร้อยพวงมาลัยมาคล้องให้สวยรู้
ครับผมก็จบลงไปแล้วครับ ร้อยเอ็ดเขตหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้น้องๆครับในผม